ผงชูรส น้ำมันหอย แวะเข้าเซเว่นหาของเข้าบ้านสักชิ้นสองชิ้นก่อน ผงชูรสขาด ผงชูรสที่บ้านหมดครับ ที่ห้องหมด เจอแล้ว ขาดไม่ได้ครับ ผงนัวนัว ของแซ่บ อะไรนะน้ำมันหอย น้ำมันหอย น้ำมันห้อย น้ำมันห้อย คนน้อยๆพอ ยี่สิบบาท อะไรอีก เดินดูก่อน ปลากระป๋อง ไข่ เข้าเซเว่นพอๆกับโลตัสเลยครับ ของเยอะพอๆกัน อยู่ปากซอยใกล้บ้าน หาซื้อได้สะดวก ขอให้มีทรัพย์แค่นั้นแหละ นี่ กึ่งสำเร็จรูปนี่มีหมด สะดวกสบายครับ ขอให้มีเงินแค่นั้นแหละ โอเค พอแล้ว สองชิ้น เช็คบิลกัน